ค่ะ เห็นว่าคุก
ผบ
พี่มอยเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับกับพี่พอดีแต่แรกจะใช้ชุดอลินแต่ว่าน่าจะคุย
แปดว่า
รอรอรอก่อนฮะรอก่อนโอเค ใช่ระวังใจอยู่เลยพี่อ้วน
ให้กั้นสถานที่เกิดเหตุไว้ก่อน
ราคา ซื้อจาก ซื้อจาก ขณะนี้ จุดไหนของห้าง เออบริเวณ มีการแบ่งหน้าที่ยังไง
ต่อแถวกันขึ้นมา
มือถืออยู่หรือว่า
ปืนไม่
ต้องระวังตรงนี้นิดหน่อย ก็ก็
ครับ
เล่นกีฬา